สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉก Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ป้าขอนอกเรื่องสัก1 EP นะคะ ป้าจะขอ Unboxing iPad Air Gen 4 ปี 2020 ตัวล่าสุดกันค่ะ หลังจากที่ pre-order ไปเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ในที่สุดวันนี้ได้มาอยู่ในมือของป้าแล้วค่ะ แอบตื่นเต้นเบาๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับ iPad Gen 4 ปี 2020 นะคะ ป้าสั่งซื้อผ่านช่องทาง Apple Store ออนไลน์ โดยส่งมาทางขนส่ง DHL ค่ะ โดยเครื่องที่ป้าได้มานั้นต้นทางมาจากเมืองเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ป้าจะขอแกะกล่องแล้วนะคะ เขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะ ดูจากกล่องกระดาษที่มีความแข็งแรงและพอดีกับตัวกล่อง iPad มากๆค่ะ เอาละนะคะ เดี๋ยวป้าจะขอ แกะแล้วนะคะ โอ้ยนะคะ ป้ามีความตื่นเต้นมากเลยค่ะ รอลุ้นกันค่ะ ว้า มาแล้วนะคะ กับตัวเครื่อง ก่อนที่เราจะไปชมเครื่องกันเราดูกล่องก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าเขามีความแน่นหนามากพอสมควรเลย เอาละค่ะ มาแล้วนะคะกับ iPad Air Gen 4 ปี 2020 ที่ป้าสั่งซื้อมาเป็นสี Rose Gold นั่นเองค่ะ สีชมพูทองนะคะ ขนาดความจุเนี่ย 64 จิก รุ่น Wi-Fi นะคะ จะเห็นได้ว่าการแกะกล่อง iPad นั้น ป้าแทบจะไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้บรรจุภัณฑ์ของ Apple เขามีตัวสลักให้เราดึงออกง่ายๆ เรามาดูข้างในกล่องกันนะคะ อดใจรอกันนิดนึงค่ะ แตนแตนแตนเปิดกล่องออกมาแล้วก็พบตัวเครื่องเลยนะคะ งั้นป้าขอวางตัวเครื่องเอาไว้ก่อนค่ะ เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง 1 ก็มีซองคู่มือและสติกเกอร์ Apple มาให้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ อะแดปเตอร์ชาร์จ 20 วัตต์ค่ะ นี่ตัวนี้นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาแถมอะแดปเตอร์ชาร์จ fast charge 20 วัตต์มาให้แล้วนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลย ไม่เหมือน iPhone 12 กับ iPhone 12 Pro เนาะ ที่เราจะต้องไปซื้อหัวชาร์จแยกอีกต่างหากนะคะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีสายชาร์จเป็นหัว USB-C to USB-C แถมมาให้ด้วยค่ะอีก1เส้น เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อ iPad นะคะ เราได้เซตนี้ ไปเลยค่ะ แบบคุ้มๆจุกๆนะคะ โดยไม่ต้องหาไปซื้ออะแดปเตอร์ตัวอื่นอีกต่อไปนะคะละค่ะ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัวเครื่องกันค่ะ ตื่นเต้นน่ะ ดูสีสิ สีชมพูสวยมาก คือป้าเป็นคนชอบสีชมพูนะคะ ก็เลยแอบตื่นเต้นกับสีมันค่อนข้าง ว้าวอะค่ะ เปิดกล่องออกมานี่คือเป็นสีชมพูที่ใช่เลยในความคิด นี่คือสีชมพู Rose Gold ที่สวยมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวป้าจะขอทำการเปิดเครื่องกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตัวป้าเองก็ใช้ iPad Air Gen 3 มาเป็นสีทองนะคะ แต่ก็ยังไม่โดนใจเท่ารุ่นนี้ แถมเป็นการเปลี่ยนแปลง iPad Air แบบยกเครื่องกันไปเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่มี Face ID นะคะ แต่จะเป็นการปลดล็อกแบบ Touch ID อยู่ที่ปุ่ม Power ของเครื่องค่ะ ขอป้าเซตเครื่องสักพักนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ กับจอภาพ Liquid Retina ขนาด 10.9 นิ้ว มีการแสดงผลแบบ Two Tone รองรับกับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 และสามารถใช้กับ Magic Keyboard ได้ด้วยค่ะ มีลำโพง 2 ตัวออกแนวนอนด้านซ้ายและขวา สำหรับชิปประมวลผลนั้นเป็น A14 Bionic ขนาด 5 นาโนเมตร ซึ่งถือว่าเป็นชิปที่เล็กที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ ถือว่าประมวลผลเร็วมากๆแล้วก็ถูกใจป้ามากเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้แล้ว หรือไม่ก็ Walk in ไปซื้อได้เลยที่ Apple Store สาขาไอคอนสยามและ Central World ค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้ที่ยังมีการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ ก็สามารถซื้อในราคาที่ถูกลงได้ด้วย โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18,300 บาท รุ่นความจุ 64 จิก จากปกติราคาอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ EP นี้นะคะ ป้าขอจบลงเพียงเท่านี้ มาแกะกล่องให้ดูกันเฉยๆค่ะ ใครที่กำลังรออัปเดตซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนอยู่ ใน EP หน้ามารอรับชมกันได้เลยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรีส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรรซีรีส์ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อยากจะแชร์จะบอกต่อ มาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ